สวัสดีครับ ปลายปีนี้อาเซียนจะรวมตัวเป็นประชาคมเดียวอย่างเป็นทางการนะครับ บรรยากาศของความร่วมมือจึงเป็นภาพที่มาพร้อมกับการพยายามพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวครับ ที่หลายประเทศพยายามสร้างจุดขายดึงดูดนักเดินทางทั้งในและต่างประเทศ วัฒนธรรมดั้งเดิมดูเหมือนจะเป็นจุดขายอันดับต้นๆของแหล่งท่องเที่ยวนะครับ สะท้อนได้จากการรายงานข่าวของเว็บไซต์ antara news dot com ที่บอกว่าผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวของเมืองบันดุง จังหวัดชวาตะวันตกกำลังมีความพยายามที่จะรักษาหมู่บ้านวัฒนธรรมสามแห่ง คือหมู่บ้านดาโกโปจก บาลูตอนเชง และเจเลกอง เพราะชุมชนเหล่านี้ยังคงรักษาวิถีดั้งเดิมอย่างเหนียวแน่นครับ เช่นที่หมู่บ้านดาโกโปจกยังมีการละเล่นกะลุงหรือเครื่องดนตรีไม้ไผ่ รวมถึงการละเล่นพื้นบ้านต่างๆนะครับโดยหมู่บ้านนี้ยังเคยเป็นส่วนหนึ่งของงานบันดุงครีเอทีฟให้คนในชุมชนลุกขึ้นมาสร้างงานศิลปะเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมาแล้วครับ พรมแดนที่จะหมดไปในอนาคตอันใกล้นี้ทำให้คาดการณ์กันว่าจะมีนักท่องเที่ยวในอาเซียนหลั่งไหลท่องเที่ยวภายในภูมิภาคนี้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวครับ ในช่วงนี้จึงไม่แปลกนักที่หลายประเทศจะเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปนะครับ
Menghadiri rangkaian puncak perayaan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan R I ke tujuh puluh, Sabtu siang Presiden Joko Widodo didampingi Ibu Negara
เทศกาลล่าสุดที่ถือว่า เป็นงานใหญ่ระดับประธานาธิบดีโจโกวิโดโดแห่งอินโดนีเซียต้องเดินทางมาเปิดด้วยตนเอง ก็คือเทศกาลคาตูลิสติวาที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่เมืองปนเตียนัก
Acara ini menampilkan
เมืองหลวงของจังหวัดกาลิมันตันตะวันตกครับ งานนี้จัดขบวนพาเหรดทั้งทางบกและทางน้ำ โดดเด่นที่ดนตรีและการแต่งกายรูปแบบเฉพาะของกลุ่มชาติพันธุ์ดายัก ชาวพื้นเมืองดั้งเดิมของเกาะกาลิมันตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวของอินโดนีเซียบอกครับว่าเทศกาลที่จัดขึ้น สาม วันเต็มนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก แสดงถึงศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของโปเตียนักที่สามารถเป็นไอคอนใหม่แห่งกาลิมันตันตะวันตก โดยล่าสุดเมืองโปเตียนักยังได้รับการประกาศให้เป็นเมืองท่องเที่ยวทางน้ำในแผนพัฒนาปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า ด้วยครับ ขณะที่ในเวียดนามซึ่งมีนโยบายสนับสนุนชนกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเข้มข้นนะครับ ล่าสุดกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว มีโครงการจัดงานโปรโมทจังหวัดบักกันชุมชนใหญ่ของกลุ่มชาติพันธุ์ไตทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเวียดนาม เป้าหมายไม่เพียงเพื่อส่งเสริมชนกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ แต่ยังเพื่อการท่องเที่ยวที่จะสามารถเชื่อมโยงไปถึงอีก เก้า จังหวัดรอบข้างที่มีศักยภาพ เช่นจังหวัดเตวียนกวางเมืองใจกลางหุบเขา และจังหวัดห่างซางจุดเหนือสุดของประเทศติดพรมแดนยูนนานของจีนครับ นอกจากอินโดนีเซียและเวียดนามแล้วช่วงปลายปีที่ผ่านมายังได้เห็นความพยายามของหลายประเทศ ในการโปรโมทเทศกาลและแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับ เช่นไทยกับการออกแคมเปญ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยว unseen ในจังหวัดต่างๆ ขณะที่ฟิลิปปินส์ปีนี้มีการโปรโมทเทศกาลปาไฮยัส เทศกาลยกย่องนักบุญที่คนจังหวัดเกซอนบนเกาะลูซอน จะลุกขึ้นมานำดอกไม้และพืชผลทางการเกษตรมาประดับบ้านเรือน โดยรัฐบาลฟิลิปปินส์ให้ความสำคัญถึงขนาดจัดทำเว็บไซต์เพื่อโปรโมทขึ้นโดยเฉพาะครับ สถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยล่าสุดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระบุครับว่าเป็นนักท่องเที่ยวจากอาเซียนถึงร้อยละ ยี่สิบห้า แสดงให้เห็นถึงความนิยมเดินทางท่องเที่ยวภายในภูมิภาคของประชากรอาเซียนนะครับ ในอนาคตเราจึงอาจได้เห็นจุดหมายปลายทางใหม่ๆ เพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นครับ รู้ในความเหมือนเห็นในความต่าง รู้จักเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจ และพบกันใหม่ในใกล้ตาอาเซียน สวัสดีครับ